สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้านะคะ ก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย สี่สิบ บวกนะคะ กลับมานะคะ กลับมากลับมาแต่งตัวแต่งหน้าเนาะ กลับมาย้อนวัยย้อนความสวยกันเนาะ ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านเลยไปเนาะ จนเข้าเลขสี่แล้วเนาะ เราหลายๆคนก็จะแบบ ละเลย เพราะเรามีภาระหน้าที่มากมายที่เราต้องทำใช่ไหมคะ เราก็เลยตัด บางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่จำเป็นไม่สำคัญ นั่นก็คือการแต่งตัวของตัวเราเอง การแต่งหน้านะคะ ด้วย วัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่จำเป็นแล้วที่เราจะต้องมาลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มัน มีอะไรที่ต้องทำมากกว่านั้น มีอะไรที่สำคัญมากกว่า อันนั้นพี่ชีต้าไม่ปฏิเสธนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ แต่การที่เราไม่ดูแลตัวเองละเลยตัวเองเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบ เราก็ดูแบบ โทรมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะ อืม สิ่งใดที่เราใส่ใจนะคะ มันก็จะสวย สวยสดใสเหมือนบ้านที่แบบ อืม เราขยันดูแลปัดกวาดเช็ดถู มันก็ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่ได้ดูแลตัวเอง เพราะเราก็บอกว่าเราไม่มีเวลาก็เหมือนบ้านที่เรา ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมันอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสกปรกนะ พูดถึงเรื่องแบบความสวยงาม ความมีระเบียบอะไรเงี้ย แม้กระทั่งตัวเราก็เหมือนกัน เอ่อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง อาบน้ำแต่งตัวแบบปกติที่ว่าสะอาดสะอ้านอะไรนะคะ นี่กำลังพูดถึงแบบเออการ แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบถ้าเราแบบจัดบ้านดีๆก็เหมือนเราแต่งตัวให้ตัวเราอะไรเงี้ยใช่ไหมจัดให้ดู มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย อืม ตัวเราเองนะคะ เราก็ต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเราเหมือนกันเนาะ เพราะว่า สุดท้ายตัวเราก็คือตัวเรา เราก็อยู่กับตัวเรา อ่า ง่ายๆเลยก็คือถ่ายรูปมา คนที่คุณเห็นในรูปนั่นก็คือตัวคุณเอง คุณ คุณบอกตัวเองได้ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาบอกหรอกว่า เรา เราสวยไหม ดูดีไหม เราโทรมไหม เราตอบตัวเองได้อยู่แล้ว <laughs> ส่องกระจกทุกวันเนาะ อย่างน้อยก็ตอน แปรงฟันนะยังไงก็ต้องส่องกระจกปะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะชวนให้กลับมาดูแลตัวเอง ชวนกลับมาสวยใสอีกครั้งนึง ก็วิธีการที่พี่ชีต้าแนะนำไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือแปลกใหม่อะไรนะคะ ก็เป็นเรื่อง เรื่องปกติที่เรา คุ้นเคยเพียงแต่ว่าเราอาจจะละเลยไปก็แค่นั้นเอง นั่นก็คือการแต่งตัวแล้วก็การแต่งหน้าเท่านั้นเองนะ ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ปลอดภัยด้วย นะคะ ก็แต่งตัวให้มันดูมีสีสันดูมี ดูเรียบร้อยดูแบบ ออกไปข้างนอกแล้วก็ ดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ไม่ต้องถึงกับเอาเสื้อผ้าราคาแพงนะคะ ก็แต่งให้ดูเหมาะสม เอาแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย มันมีชุดเดี๋ยวนี้มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราเลือกว่า ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เยอะไปไม่น้อยไปกำลังดีเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการแต่งหน้า หลายๆคนแต่งเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่อยากชักชวนให้กลับมาดูแลตัวเอง แต่งเนื้อแต่งตัว แต่งหน้า แต่งหน้าแบบเอาที่คุณสบายใจอะไรเงี้ย แบบแค่เขียนคิ้ว ทา ทาปากเล็กน้อยก็ได้อะไรเงี้ย หรือถ้าคุณมีเวลาหรือคุณอยากสวยขึ้นมาอีกก็คือ แต่งหน้า แต่งหน้าก็ เราก็เลือกในแบบที่เป็นสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าบางคนที่แบบว่าชอบแต่งหน้าแบบสไตล์ธรรมชาติบางๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่งตามนั้น แต่บางคนที่ไหนๆก็แต่งแล้วก็ขอแต่งแบบเต็มที่จัดเต็มอะไรเงี้ย ก็เลือกที่คุณสบายใจ อ่า ส่วนใครที่แต่งไม่เป็นก็มาดูคลิปพี่ชีต้าได้นะคะ เพราะว่าพี่ชีต้าก็พยายามที่จะ แต่งหน้าง่ายๆ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันต่อได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะไปไหน ก็ ไม่ได้ดูเยอะเกินไป ดูยัง ปกติอยู่ <laughs> ไม่ถึงขนาดว่า โอ๊ย แต่งหน้าขนาดนี้นี่ ไปงานเลี้ยงหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไปงานแต่งงานหรือจะไปไหน ไปงานบวชหรือเปล่า <laughs> ไม่นะคะ ก็ แต่งแบบกลางๆ ไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะไป แล้วก็ไม่ถึงกระจืดสนิทเนาะ อ่ะ โอเค เริ่มเลยละกัน อ่า วันนี้นะคะ พี่ชีต้านะคะ ก็ใช้รองพื้นมันของศรีจันทร์นะคะ เบอร์หนึ่งสองศูนย์นะ ก่อนอื่นก็กดนะคะ อ่า แค่นี้เอง ปั๊มเดียว ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ แล้วเราก็ warm warm ก็คือการ tap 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 มันไปอย่างนี้ เนาะ เพื่อให้รองพื้นเกิดการเซ็ตตัว หลังจากนั้นเราก็เอามาลงที่หน้าเราได้เลย ก็ค่อยๆลงไปนะคะ ลงบางๆนะคะ อย่าลงหนา เพราะว่า ตัวรองพื้นของศรีจันทร์เขาค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นแล้วก็ปกปิดได้ดี อยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราลง เยอะมากจนเกินไป มันก็ เกินความจำเป็น แล้วมันก็อาจจะทำให้หน้าเราดูแบบหนาเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ช่วย เพื่อความรวดเร็วเนาะ แต่จะใช้มือก็ได้นะ อืม เอาที่ถนัดนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไป อ่า ยังเหลืออยู่เลยอ่ะเห็นไหม ที่เหลือเราก็ไปลงคอเนาะ ระวังนิดนึงนะคะอย่าให้เลอะเสื้อ เราก็เช็ค อีกทีนึงว่ามัน เสมอแล้วหรือยัง หลังจากนั้นนะคะก็ มาใช้ตัวนี้นะคะ เป็น highlight shading เนาะ อะไรติดจมูกเลย ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาว สีสว่างเนาะเราก็มาเพิ่มความสว่างให้กับหน้าเราในจุดที่เราต้องการนะคะ จุดที่เราจะเพิ่มนะคะก็จะมีหน้าผากจมูกคางอย่างนี้แล้วเราก็เอามาลบรอยนะ อย่างเช่นรอยร่องแก้มมุมปากอย่างนี้ ใต้ตา หางตา อ่าแล้วก็ส่วนอีกฝั่งนะคะเราก็เอามา shading เราก็เอามา เติมกรอบหน้าให้กับเรานะคะก็อย่างเช่นบริเวณหน้าผากเนาะ กราม ตัดกรามนี้ แล้วก็บริเวณดั้งจมูกนะคะ อืม หลังจากนั้นเราก็ใช้ ฟองน้ำเกลี่ยไปเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะเราก็มา ลงแป้งได้เลยนะคะลงแป้งฝุ่นเลย อ่ะ ทีนี้เราก็มา เขียนคิ้วกันนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ พี่ชีต้าก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสีฝุ่นนะ อืม อ่า มาปัดแก้มกัน สีแก้มนะคะ เดี๋ยวจะใช้สามสีนี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ในส่วนของเซตอายแชโดว์นะคะ เดี๋ยวพี่ชีต้าจะใช้ของรุ่น Gigami นะคะ ของ Gigami นะคะ รุ่น Fairly Repair Powder เนาะ อ่า ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ อืม นี่ แบบนี้ อ่า สีสันก็สวยงาม อืม สีประมาณนี้ แต่เด็กพี่ชีต้านะคะ ก็จะเลือกใช้สีนี้นะคะ เป็นสีที่หนึ่งนะ ก็คือสีออกแบบ น้ำตาลอ่อนๆเลย แล้วก็ใช้สีส้มเป็นสีที่สอง เหลืองเป็นสีที่สาม แล้วก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งเขาจะมีความวาวๆ เป็นสีที่สาม อ่ะ เริ่ม อ่ะ สีนี้นะ แล้วก็ใช้สีนี้เป็นสีที่สอง อืม มันก็ยังดูอ่อนๆอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้สีเหลืองนี้นะคะ อืม ก็เพิ่มความเป็นสีเหลืองเข้ากับชุด อืม อืม อ่า ประมาณนี้ มันก็ดูไม่เยอะไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กัน อืม เขียนใต้ตานิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของสีปากนะคะ เดี๋ยวพี่ชีต้านะคะ จะใช้ อ่า แท่งนี้ก่อนแล้วกัน สีเขาก็จะส้มๆ แล้วเดี๋ยวจะใช้อีกตัวหนึ่ง drop มันลงไปนิดนึง อ่ะ ลืมปัดมาสคาร่า ก็หนีบไปข้างละสิบครั้งแล้วก็ปัดเลย อืม ก็ใช้ลิปสติกอันนี้นะ สีเขาก็จะส้มๆหน่อย อืม แจ่มเลยไหม แจ่มว่าสีปากนะ จริงๆหน้าไม่ได้แต่งเข้มอะไรเลย เดี๋ยวขอลองใช้ตัวนี้นะ ลิปสติกตัวนี้ดูว่า ถ้าเราแบบ เอ่อ ทาสีนี้ทับไปเนาะ อืม ก็ drop ลงไปเลย อืม อันเมื่อกี้สวยกว่าเนาะ อันนี้จะดูหน้าแบบ ดุดุไปนิดนึงไหม กลับมาเติมสีส้ม อืม ก็แจ่มขึ้นแหละ อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แค่แบ่งเวลามาเนาะ แบ่งเวลามา เพิ่มเติมความสวยให้ตัวเองนะ อย่างน้อยมันก็ดูทำให้เราแบบว่า ดูมีอะไรมากขึ้น ดูหน้าตาสดใสนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เวลาไปข้างนอกก็มั่นใจเนาะ อืม กลับมานะคะ ยังทันค่ะ กลับมาสวยเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้พี่ชีต้าก็ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าไม่รู้แต่งหน้าไปให้ใครดู ก็ส่งมาให้พี่ชีต้าดูได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ